ไปเจ้าของบ้านเพิ่นนั่นบอก
เพิ่งมาเป็นไปหน้ามากครับบ่มีคนอยู่บ้าน
อ๋อ มาแต่นามาเนาะ
บ่มีคนอยู่บ้าน
หมองหมองนี่ก็คือว่าเป็นเตาเฮ็ดกับข้าว
ครับตรงนี้กับเขา
แต่ว่าดับบ่สนิทเนาะ
แม่นครับเพิ่นออกไปหน้าแล้วนะดับดับไฟบ่สนิท
บวกกับอากาศร้อนนำล่ะเนาะ
แม่น
อากาศร้อนอากาศแห้งเนาะโอ้ใครอยู่บ่เป็นหยังหลายเอ้าบ่มีคนบาดเจ็บตัวเนาะ
บ่มีครับ
บ่มีคนบาดเจ็บเนาะอ่ะนี่ครับ อยู่นี่มันหมู่หยังนี่
หมู่ห้าครับหมู่ห้าดอนกลางครับ
หมู่ห้าหมู่ห้าหมู่ห้าครับอ้าวพี่เอสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
พี่เอเป็นไงบ้างพี่ มาดูเหตุการณ์เป็นไงบ้าง
เหตุการณ์นี่ก็ถือว่าเป็นบ้านญาตินะครับ
บรรยาตตอนนี้อยู่พื้นที่ไหนนี่
อยู่หมู่หมู่ที่ห้าบ้านดอนกลางนะครับ
หมู่ห้าบ้านต่างๆเนาะเป็น
ครับ
มามาถึงพี่เอมาถึงก่อนเลยเหรอ
มาถึงแล้วก็ฉีดกับท่านสทโอเล่เลยใช้สายยางฉีดกับใช้
อ๋อ โอเคเนาะ
ถังน้ำในถังฉีด
เขาพ่อค้าหมูปิ้งมาทำอะไรเนี่ย
อ๋อมาช่วยชาวบ้านดับเพลิง ดูแลกันนะครับท่านสจว่าที่สส
<laughs> โอ้สุดยอดเนาะ โอ
เขตสามนคร้พนมเนี่ยสสเอพบเทพวิรัต
สุดยอด สุดยอดเนาะ ครับผม ใครเนาะครับผมเป็นอยังไรเนาะพี่เอเนาะ
ครับ ดีครับ เอาอยู่เทศบาลก็มาทันนะครับ
ว่ามาดูแลโยมไปยัง
โอ้โห
เสาห่อนบ่
ยังฮ้อนยังฮ้อนอยู่เลย
โอ้ย ไฟมันลุนเนาะ
ครับครับนี่นี่นี่ในเสานี่
หมูหาครับหมูหาหมูหาบ้านดอนกลางเนาะแม่นว่าอ้าย
หมู่หาบ้านต่างๆครับ
บูหมูหาบ้านดอน
บ้านเลขที่เพิ่น
บ้านเลขที่สิบเอ็ดเนาะก็มาแยกดอกไม้สดก็เลี้ยวขวามาก็จะพอหรือบอกเข้ามาทางอ่าเนื้อย่างไพลินเนาะมาจังหน่อยหนึ่งก็ฮอดครับเขาบ่เป็นอย่างไรล่ะครับ ทีมงานของเทศบาลเพิ่นมาซอยมา